ที่ใส่น้ำหอมแล้วออกจากบ้าน เราใส่ชุดให้สะอาดแต่งตัวให้สะอาดแต่งตัวให้ดีแล้วก็ออกมาร่วมละหมาดวันอีด เมื่อละหมาดวันอีดเสร็จสุนนะของท่านนบี ท่านนบีจะเน้นในการพบปะผู้คน เพื่อที่จะได้สลามให้กันขอพรให้แก่กันแล้วจะได้ขออภัยกันและกัน เพราะฉะนั้นใครที่ล่วงเกินอะไรใครไว้พี่น้องนี่คือโอกาสทองในรอบปี บางทีเราไม่มีจังหวะ บางทีเราอยากจะไปขอโทษใครบางทีเราอยากจะขอคืนดีใครบางทีมันไม่มีจังหวะแต่พี่น้องสังเกตไหม วันอีดเป็นจังหวะที่ดีที่สุดที่เราจะพูดได้ง่ายๆเลยว่าที่ผ่านมามีอะไรล่วงเกินไปขอมาด้วยนะ ใครๆก็พูดได้สามีพูดกับภรรยาภรรยาพูดกับสามีพ่อแม่พูดกับลูกลูกพูดกับพ่อแม่ญาติพูดกับพี่น้องพูดกับลุงป้าน้าอาพูดกับคนที่เรารักคนที่เราแคร์พูดกับพี่น้องมุสลิม เพื่อที่วันอีดนั้นจะได้เป็นวันที่พวกเรานั้นมีความสุขอย่างแท้จริง แล้วก็ในวันที่พวกเรามีความสุขพี่น้องก็อย่าลืมว่าขอดุอาเผื่อแผ่ให้พี่น้องเราที่ยังไม่มีความสุขด้วย ถ้าเราสามารถช่วยใครได้ก็จงช่วยในวันอีดให้มันเป็นวันที่มีความสุขที่สุดอย่างแท้จริง แล้วพี่น้องไม่ต้องเป็นห่วงไปใครก็ตามที่ยังห่วงผลบุญ ใครที่บางคนที่บอกว่าแย่จังเลยรอมฎอนจะจากไปแล้วฉันอยากได้ผลบุญละหมาดทั้งคืนเหมือนรอมฎอน พี่น้องทำได้ทั้งปีพี่น้อง เราสามารถทำได้ทั้งปีท่านนบีมูฮัมมัดศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัมบอกว่าใครก็ตามที่ละหมาดอิชาเป็นญะมาอะห์กับอิหม่าม ที่มัสยิดเขาจะได้ผลบุญเท่ากับละหมาดครึ่งคืน พี่น้องไม่ต้องไปหาที่ไหนยากพี่น้อง นอกรอมฎอนก็ได้ขอแค่มามัสยิดแค่นั้นแหละพี่น้องมาละหมาดอิชาเป็นญะมาอะห์นบีบอกได้ผลบุญครึ่งคืน ท่านนบีพูดต่อครับ แล้วใครก็ตามที่เขามาละหมาดญะมาอะห์ที่มัสยิดในเวลาละหมาดฟัจรี เวลาที่ใครก็ไม่อยากมาเนี่ยพี่น้อง ท่านนบีมูฮัมมัดศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัมบอกว่าเขาจะได้ผลบุญเท่ากับเขาละหมาดทั้งคืน ความดีงามไม่หายไปไหนพี่น้อง ความเมตตาของพระอัลลอฮ์ไม่ได้หายไปไหน จริงอยู่ที่ประตูสวรรค์ไม่ได้ถูกเปิดประตูนรกไม่ถูกปิดชัยฏอนไม่ถูกล่ามโซ่ แต่ความดีงามนั้นมากมาย แต่ มันก็เหมือนที่เขาพูด อัลค็อยรุกะซีรุนวะกอลีลุนฟาอิลุ ความดีน่ะมันมากมายมหาศาลแต่คนที่ทำมันนั้นน่ะช่างน้อยนิดเหลือเกิน ขอให้พวกเรานั้นเป็นหนึ่งในบุคคลที่เขาได้ประโยชน์จากเดือนรอมฎอนอย่างเต็มที่ ขอให้เรานั้นเป็นบุคคลที่อัลลอฮ์ตอบรับการถือศีลอดของพวกเรา ขอให้เรานั้นเป็นหนึ่งในบุคคลที่อัลลอฮ์ตอบรับอามัลอิบาดะห์ทั้งหมดที่เราทำ และพี่น้องอย่าได้ลืมว่าหลังรอมฎอนแล้วถือศีลอดอีก6วัน ท่านนบีบอกว่าใครก็ตามถือศีลอดเดือนรอมฎอน1เดือนแล้วบวกอีก6วันในเดือนชาวาล เขาได้ผลบุญเท่ากับถือศีลอดทั้งปี ความดีงามมหาศาล ขอดุอาจากอัลลอฮ์มากๆขอดุอาจากอัลลอฮ์มากๆโดยเฉพาะดุอาที่ท่านนบีอิบรอฮีมขอ ร็อบบานาตะกอบบัลมินนา นายของเรารับความดีที่เราทำด้วยนี่คือคนที่ดีที่สุดในโลกคนหนึ่งเมื่อเขาทำการงานที่ยิ่งใหญ่ที่สุดคือการสร้างกะบะห์ เมื่อเขาทำเขาขอจากอัลลอฮ์ให้อัลลอฮ์รับการงานของเขาแล้วทำไมเราจะไม่ขอต่ออัลลอฮ์ว่าโอ้อัลลอฮ์โปรดรับการถือศีลอดของเราด้วยเถิดโปรดรับการละหมาดของเราด้วยเถิดโปรดรับความดีงามทั้งหมดของเราด้วยเถิดโปรดให้อภัยพวกเราแล้วโปรดให้เรานั้นอยู่ในสวรรค์ของพระองค์ชั้นสูงสุดโดยที่ไม่ต้องผ่านการลงโทษด้วยเถิดอามีนอะกูลุกอลีฮาซาวะอัสตัฆฟิรุลลอฮะลีวะละกุมวะลิซา